ลิเวอร์พูลอัปเดตโควต้านักเตะโฮมโกรน ทำไมต้องขายก่อนฤดูกาลเปิด โดยแซมมิวเน ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องจัดระเบียบทีมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ เนื่องจากขณะนี้มีผู้เล่นที่ไม่เข้าข่ายโฮมโกรนเกินโควต้าที่กฎพรีเมียร์ลีกกำหนด เข้าใจกฎก่อน พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกำหนดให้ แต่ละทีมลงทะเบียนนักเตะไม่เกิน 17 คนที่ไม่ใช่โฮมโกรน ผู้เล่นอายุต่ำกว่า 21 ปี จะไม่ถูกนับในโควต้านี้ในพรีเมียร์ลีก แต่ใน UCL U21 จะได้รับยกเว้นเฉพาะกรณีที่เป็นโฮมโกรนเท่านั้น โฮมโกรนหมายถึงนักเตะที่เคยลงทะเบียนกับสโมสรในอังกฤษ เป็นเวลาอย่างน้อย 3 ฤดูกาล ไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องก่อนอายุ 21 ปี สถานะณวันที่ 21 กรกฎาคม 2025 นักเตะไม่โฮมโกรน 18 คน อลิสอน มามาดัชวิลี วันไดฟ์ โคนาเต้ โรเบิร์ตสัน ซิมิคัส แม็กอลิสเตอร์ กราเวนเบิร์ช บรูซ โซบุสลอย เอนโด ซาลา ดิอาส โจตา นูเนส เชซา กากโป และเคอร์เคส เกินโควต้า 1 คน ต้องขายหรือปล่อยยืมอย่างน้อย 1 คน หากจะลงทะเบียนเคอร์เคสในทีมฤดูกาลใหม่ ผู้เล่นโฮมโกรน 13 คน มโรเซก เดวิส โกเมส ฟริมปอง ควานซา แบรดลีย์ ฟิลิปส์ เบค แรมเซ่ สตีเฟนสัน วิลเลียมส์ โจนส์ และเอเลียต มอร์ตัน ฟริมปองไม่นับเป็นต่างชาติ เนื่องจากเคยอยู่ในอะคาเดมี่แมนซิตี้ U21 โฮมโกรนไม่กระทบโควต้า เปซิ โนนยี แมคคอนเนล แดนส์ คูมัส โดก บาเจติช แชมเบอร์ส และกอร์ดอน ใครน่าจะขายเพื่อลดโควต้า แนวโน้มสูงจะออกจากทีม ดาร์วิน นูเนส เฟเดริโก เคียซา ดิโอโก โจตา โคสตัส ซิมิคัส และแอนดี้ โรเบอร์สัน ทั้งหมดเป็นนักเตะต่างชาติ หากขายออกจะช่วยให้ลงทะเบียนเคอร์เคสได้มากขึ้น จาเรียฟควันซาแม้จะย้ายออกแต่ไม่นับในโควต้า เพราะเป็นโฮมโกรน เส้นตายสำคัญ เปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก 15 กรกฎาคม 2025 ตลาดซื้อขายปิด 1 กันยายน 2025 ลิเวอร์พูลควรจัดการขายก่อนเปิดฤดูกาลเพื่อให้ลงทะเบียนนักเตะได้ครบตามกฎ สรุป ลิเวอร์พูลมีนักเตะต่างชาติเต็มโควต้า 17 คนแล้ว การเซ็น FlorianWirtz และ MilosKerkez ทำให้ทีมต้องปล่อยใครบางคนออกอย่างแน่นอน การขายนูเนส โจตา หรือซิมิคัส จะช่วยเปิดพื้นที่ให้เคอร์เคสเข้ามาได้ โครงสร้างทีมฤดูกาล 2025/2006 กำลังเข้าสู่ขั้นตอนเคลียร์พื้นที่เติมตัวจริง